ถ้าผมมีสนามแล้วก็
ก็จะได้ไปเตะบอล
เออใช่ช่วงนี้ฟุตบอลกำลังฮิตเฮ้ย
เอาของเล่นมาโรงเรียนเอามานี่
หนูไม่ให้ค่ะ
เอามานี่
อ๋อวันนี้วาดสวยจังนะคะ
ตัวนี้ชื่ออะไร
เรเร่
เอ่อขนมมันฝรั่งกรอบๆนะ
โนเล่โนเล่เรเร่
กี้มี BeyBlade แล้วนะ
อยู่ไหนอะ
นู่นโดนยึด
ผมก็โดนยึดเหมือนกัน
เด็กหญิงแพรรี่ลืมโทรศัพท์ไว้เมื่อวานครูตั้งใจเก็บไว้ให้เลยนะเนี่ย จะมีครูที่ไหนแสนดีขนาดเนี้ยเนี่ย
ดักดักดูดู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูสเตฟานี
สวัสดีค่ะ
จะดึงทำไม
ทำไมแกทำหน้าตึงใส่ครูอ่ะ
เอ้าให้ฉันทำหน้าตึงใส่แกไหมล่ะ
อ้าวหวานดิ
นี่เด็กหญิงแพรรี่
แกเป็นไรเนี่ย
แกเห็นโทรศัพท์ในมือครูไหม
เห็น
ครูอ่ะไม่ยอมคืนฉันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ใช้ได้เหรอแบบเนี้ยจะยึดโทรศัพท์ก็ต้องคืนหลังเลิกเรียนสิ
นี่เด็กหญิงแพรรี่โทรศัพท์เธอลืมไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นน่ะครูจะคืนให้เธอก็ไม่มารับสักทีอ่ะ
หนูลืมไว้เหรอคะ
ใช่สิ
เห็นไหมครูเขาใจดี
ครูสเตฟานี่คะจริงๆแล้วแพรรี่
หยุดพูดแกไม่ต้องพูด
ครูสเตฟานี่คะ
แกไม่ต้องพูดครูคะเอาเบเบตมาเล่นนะคะ
เนี่ยเหรอเบเบตหน้าตาไม่คุ้นเลย
ค่ะแล้วหนูก็ขอโทรศัพท์หนูคืนด้วยค่ะ
อ่ะเอาไปเลย
ขอบคุณค่ะ ไปเร็วดักยืนกระดิกหางอยู่นั่นแหละ
เฮ้ย
ทันเดอร์ไจโรเอ็ก
คุณมาเจอผมหน่อยไหมล่ะ
อ่ะยังไม่เข็ดอีกเหรอฮะยังไม่เข็ดเหรอ วันก่อนผมเห็นคุณนั่งร้องไห้
เฮ้ยผมจะร้องทำไมลูกชายผมไม่ร้องไห้หรอก คุณโชคดีนะที่ผมไม่เดินสนามมาเนี่ย
คุณก็โชคดีเหมือนกันไม่งั้นคุณแพ้
เฮ้ยสองตัวทำไรอ่ะ
ไม่ต้องยุ่งสักวันหนึ่งดิ
แกพูดกับใครหันมาดูดิ
เฮ้ยโยกกันเป็นสนามอินเดียเลย
ถ้าผมมีสนามแล้วก็
ก็จะได้ไปเตะบอล
เออใช่ช่วงนี้ฟุตบอลกำลังฮิตเฮ้ยอะไรเนี่ยเนี่ยกองเบเบ้เนี่ย
ถ้าผมมีสนามแล้วก็
ใช่ฉันจะไปตีวอลเลย์ที่สนาม
เฮ้ยคุณไม่แหกตาดูเหรอเขาจะปะทะเบเบกันเนี่ย
นี่ความจริงนะฉันก็มีแต่แบบไม่อยากเอามา
ฉันก็มีเหมือนกัน
นี่ทุกคนครูมีเบเบ้ด้วย
เอามาจากไหนครับ
นี่มันลูกข่างไทยธรรมดาครับ
ก็แพรรี่บอก
ดักกี้บอกค่ะ
หนูไม่ได้บอกค่ะ
เออครูก็ว่าอยู่นี่มันลูกข่างไทยธรรมดาใช่ไหม
ใช่ครับก็แค่เอาเชือกพันพันแล้วก็ปาไป
อ๋อแล้วมาหลอกครูทำไมอ่ะ มันยังไงออกมาสอบสวนหน่อยสินี่พวกเธอหลอกครูเหรอ
หนูไม่ได้หลอกนะคะ เบเบก็คือลูกข่าง ลูกข่างก็คือเบเบค่ะ
จริงค่ะจริงแต่คำเรียกก็จะเรียกลูกข่างเป็นเบเบ้นั่นแหละค่ะ
อ้าวหรอ
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่ไม่ถูกต้องคือสองตัวนั้นเอาของเล่นมาโรงเรียนครูต้องยึดไว้ถูกแล้วค่ะ
ปากดีนะลักกี้ขี้ฟ้อง
มาอ่ะไปเข้าที่ไป
ขอบคุณค่ะ ที่ฉันช่วยแกนะเพราะว่าแกเคยให้ของเล่นฉันเอาไว้
หน้าตาอย่างแกไม่น่าความจำดีนะ
เฮ้ยพูดแบบนี้เดี๋ยวไม่ช่วยนะคราวหลังอ่ะ
ดักกี้คุณนี่ขี้ฟ้องนะ
อ้าวก็แฟนคุณอ่ะบอกให้ฉันทำแบบนั้น
จริงเหรอ
เฮ้ย ฉันไม่รู้เรื่องนะ ดักกี้คนเดียวเลย
นั่นไง
นิสัยแต่ก่อนไม่ใช่กับเพื่อนอีกแล้วนะ
เริ่มเลยชั่วโมงศิลปะวาดภาพระบายสีเบเบดภาคหนึ่งซึกลูกข่างสะท้านฟ้า ใครวาดตัวอีหยังบอกเพื่อนๆด้วย
หนูนิดว่าทาคาโอะคิโนมิยะค่ะ
อืมของผมวาดสามตัวนะเดี๋ยวผมขอไล่ชื่อก่อนเดี๋ยวพูดผิดมีเลไคทาคาโอะนะ
แหมเจ้าอ้วนเดี๋ยวนี้มีจดนะ
อืม
ส่วนแพรรี่วาดเรตัวเดียวค่ะ
ส่วนของผมว่านักวิเคราะห์เคนอิจิ
ของมาส่งแล้วเบเลต
แล้วทำไมกล่องของฉันมันบูบี้อะปุกกี้ นี่คือแกให้ไปส่งบ้านแก แล้วแกก็เลือกของดีไปใช่ปะ
อะไร ก็แกบอกว่าจะเอาหนามสีฟ้าของกี้หนามสีแดงอะแล้วตอนส่งไม่รู้เขาโยนมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ กล่องยับยับก็เหมือนหน้าแกแหละ
อือหือยับไม่ว่าทำไมต้องเหมือนหน้าฉัน หน้านางเป็ดนู่น
เฮ้ยแล้วหน้าฉันยับตรงไหนเนี่ย
เอาของเล่นมาโรงเรียนเอามานี่
หนูไม่ให้ค่ะ
เอามานี่ ไม่งั้นศูนย์คะแนนนะ
สวัสดีค่ะ
เออไม่รู้เรื่องอะไรเลยไปไปไปทำงานอ่ะอ่ะรู้หรือยังว่าเขาทำอะไรกันอ่ะ
โอ้ยหนูรู้แล้วค่ะ มีหนูวาดใครค่ะ
อ่ะแล้วใครอ่ะ
ก็หนูวาดใครไงคะ
เอาก็แล้วใครอ่ะ
เขาชื่อใครคะ
เออ สรุปแล้วเขาคือใครอ่ะ
เขาชื่อว่าใครฮิวาตาลิค่ะ
อ๋อรู้จักอยู่ฮาตาเลียคือพัดลม
หนูวาดแม็กซ์ค่ะ
เออใช่ครูชอบกินไม่ใส่น้ำตาลอ่ะ
นั่นเป๊ปซี่แม็กค่ะแล้วก็เบเบ้ของเขาชื่อว่าเต่าขนองค่ะ
อ่าที่อยู่ในนานะ
นั่นเต่านาค่ะ
เบเบของเขาคือหงแดงเพลิงบรรลัยกันจุก
ของเรก็คือพยัคฆ์ขาวนั่นเอง
ส่วน BeyBlade ของนักวิเคราะห์คินิจิคือสีม่วงๆเนี่ยนะชื่ออะไรไม่รู้
นี่คุณไม่รู้เหรอ
ลุยไปเลยไข่หงแดงเพลิงบรรลัยกัน
ผมก็วาดใครเหมือนกัน
ส่วนกี้วาดเต่านาเฮ้ยไม่ใช่เต่าขนอง เนี่ยครูสเตฟานี่อ่ะพากี้เพี้ยน
ผมคือนักวิเคราะห์แผนต่อสู้ให้กับทีมนะ
อ๋อวันนี้วาดสวยจังนะคะ
แหมเจ้ารีชมตัวเอง ตัวละครหลักของเรื่องเลยนะโนบิโนบิสเกะ
มั่ว
หยอกหยอกเขาชื่อว่าทาคาโอะ
BeyBlade นี่เขามีมานานแล้วเหรอ
โหภาคแรกนี่น่าจะปีสี่สี่อะค่ะ
รู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูก็หาข้อมูลมาเหมือนกันค่ะ
ตอนนั้นมี YouTube หรือยังอะ
โอ้ตอนนั้นจะมี YouTube ได้ยังไงคะโทรศัพท์มีหรือยังก็ไม่รู้
มีแล้วหน่องน้องหวัดเรน
เอาเบเบรดเบเบรดตัวนี้เป็นนักวิเคราะห์นะนักวิเคราะห์
ตัวนี้ชื่ออะไร
เรเร
เอ่อขนมมันฝรั่งกรอบๆนะ
โนเล่โนเล่เรเร
กรอบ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  หวัดเรนน้องสาว
ทาคาโอ
โอเค
อ้าวไม่มีมุกมีอะไรหน่อยเหรอคะ
ไม่มี เกรเกร โอเคไม่อยากเล่นไปดีกว่า
เดี๋ยวต้องกลับไปไล่ดูซะหน่อย BeyBlade ให้ครบทุกภาค
ที่ผมหาข้อมูลจะมีสี่ภาคหลักๆนะปุกกี้
สี่ภาคเลยเหรอแล้วจะดูจบเมื่อไหร่อ่ะ
ทยอยดูไปสิ
ผมต้องตามดูให้ครบแล้วแหละอย่างนั้นผมอยากรู้ว่านักวิเคราะห์เก่งขนาดไหน
เตงนี่เขาเป็นตัวหลักของเรื่องเลยปะ
ใช่เพื่อนพระเอกไง
ลุยไปเลยมังกรฟ้า
อ้วนกี้มีเบเบดแล้วนะ
อยู่ไหนอะ
นู่นโดนยึด
ผมก็โดนยึดเหมือนกัน
อยู่ดีไม่ว่าดีเอาของเล่นมาโรงเรียนสมควรไหม
เอาแล้วคุณจะฟ้องทำไม
พักกลางวันแกมาเจอกับฉันได้นางเป็ด
ทำไมเจอโรงอาหารเหรอ
โอ้ยแข่ง BeyBlade ดิเอ้ย
กลางวันไม่คืนนะคืนตอนเย็นหรือไม่ก็อาทิตย์หน้านู่นแหละ
อาทิตย์หน้าไม่ได้ค่ะหนูมีแข่ง
แข่งกับใครอ่ะ
แข่งกับปุกกี้ค่ะ
ปุกกี้เยมโลท้าเธอแข่งอ่ะ
มาเถอะขอให้มันมาเถอะ
ฮิวาตาลิใครแล้วเขาเป็นใครอ่ะอ๋อเพื่อนพระเอก
ผมว่าสามตัวไปเลยเลไคทาคาโอะ
แหมทำตึงวาดสามตัว วาดตัวเดียวให้สวยก่อนเถอะ
แหมปากดีนะปุกเก้
บินไปเลยเต่าขนองอ้าวเต่าบินไม่ได้นี่หว่า
อะไรนะกี้เต่าดาวคะนอง
เอาแล้วแกจะไปทำไมล่ะดาวคะนองอะ
อ้าวก็ไปซื้อเต่าที่ดาวคะนองไง
โอ้ยแกต้องไปจตุจักร
อย่าคิดว่านักวิเคราะห์ไม่มี BeyBlade นะดูถูกกันเกินไป อย่ามาดูถูกกันง่ายๆนะครับ ทำไมเขาต้องใส่ผ้าคาดหัวเนี่ย
มันเป็นสไตล์ของเขาหรือเปล่าอ่ะ
มังกรฟ้าแบบนี้แล้วกันง่ายดี
จะเสร็จยังปุกกี้
พูดแบบเนี้ยจะเสร็จแล้วดิ
เดี๋ยวผมขอเขียนชื่อนิดหน่อย คุณโลใกล้เสร็จยัง
อ๋อยังเหลือตกแต่งนิดนึงค่ะ
ฉันหิวข้าวแล้วไวดีเจ้าลี่
แหมตัวแกเหล็กตั้งเยอะนี่เราวาดภาคไหนนะเตง
ภาคหนึ่งยุคแรกๆเลย
ถ้าวิวดีเราวาดภาคสองไหม
ก็น่าสนใจนะ
เสร็จแล้วนะครับ
หืมใจตรงกันเลยนะคะ แหมใจตรงกันเลยนะคะ
น่ารำคาญ แล้วทำไมไม่ออกไปส่งล่ะมายืนทำไมตรงเนี้ย
ทำไมฉันไปแสลงบนหลังคาบ้านแกหรือไง
ใช่แกมาแสลงบนหลังคาบ้านฉันทุกเช้าอ่ะ
ฉันไม่ใช่นกพิราบฉันคือนกเพนกวิน
เออคุณน่าจะไปว่าเต่าขนองไหม
ทำไมจ๊ะ
ช้าอย่างกับเต่ากับตุ่น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพูดเยอะ ดักกี้เหลือแกกับฉันว่ะ
โอ้ยนานๆทีปกตินะฉันวาดภาพระบายสีไวอยู่แหละ
วันนี้ไม่ได้กินข้าวเปลือกแล้วมั้งทำงานช้า
เฮ้ยทำไมวันนี้พูดเยอะพูดแยะจัง
ไม่เคยคิดจะให้กำลังใจมีแต่ถากถามเยาะเย้ย
ไม่เคยให้กำลังใจมีแต่ทับถมคลองถม
ทำไมแกจะไปซื้อของถูกหรอ
ใช่ หลบดิฉันจะถมหน้าแกหน่อย
โอ้โหให้มาส่งปากดีซะแล้ว
ส่งกันครบแล้วไปดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งเลยจ้า
ก่อนที่เขาจะมาเป็นเพื่อนกันนั้นสามคนนี้เขาก็ต่อสู้มาก่อนการต่อสู้ก็จะได้มิตรภาพนะ
ใช่มิตรภาพคือชื่อถนน
อะไรเนี่ย
ฮิวาตาลิใครแล้วเขาเป็นใครมีใครรู้จักบ้างคะ เอฟ ซี
ทำไมเขาคอยาวจังอะ ยุ่ง แมสมีใครรู้จักบ้างคะ BeyBlade ของเขาชื่อว่าเต่าขนอง
ส่วนผมเป็นคนวางแผนว่าคุณชนะนะ ผมคือมันสมองของทีมนะ
กินเยอะๆจะได้มีสมองหน้าตาก็ดูไม่ค่อยฉลาดอยู่แล้ว ตัวนี้ชื่ออะไรฉันให้แกอ่าน
นั่นไงแกโยนของดีมาให้ฉันแล้วเดี๋ยวฉันอ่านให้ฟังนะ คำแรกอะคือเร แต่คำหลังอะฉันไม่อยากจะพูดเยอะหรอกนะเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เขาคอมเมนต์บอกกันเอา ที่ไม่วาดมังกรฟ้าเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหน้าตาของเขาน่ะเป็นยังไง อะไร
ชอบของใครคะแนนเต็มสิบเริ่มโหวตค่ะ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ครับ